สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคือเมคา Channel วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับไง เป็น วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟที่ชื่อว่า Pixel Pixel อะไรวะ Pixel Craft PE นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ที่ผมเข้ามาเนี่ยเขามีมินิเกมไหม เขาบอกว่าถ้าโปรโมทเนี่ยโปรโมทได้นะครับ ก็เขาบอกว่ากี่ sub ก็ได้ผมก็จัดให้ซะเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ shop กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมั่งป่ะ มาดูกันเลยนะครับ shop มีอะไรมั่ง นี่ก็คือกฎของ shop หรือเปล่า อาจจะนะ กลุ่มในเฟซชื่อ Pixel Craft PE โปรโมทเซิร์ฟ รับ 3,000 บาท 3,000 บาท หลักฐานด้วย โปรโมทเซิร์ฟลง YouTube ยศ YouTube นะครับ หา OP 1คนราคา300 TrueMoney โอ้โหโคตรแพงนะครับก็แพงมากนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้ก่อนครับ เราไปดูก่อน เนี่ย เราไป ดู shop ก่อนนะครับ เนี่ย แม่งโคตร bug นะครับ bug เชี่ย นี่ก็จะเป็น shop นะครับ ตกแต่งด้วยความสวยงามนะครับแต่แม่งทำไม bug กลับมาดีจังเลยนะครับ นะครับก็จะเป็น shop เขาสวยงามมากนะครับถ้าเราจะกลับถ้าเราจะดูเงินหนี My Money หรือ PAL วะ ดูแป๊บ อ๋อ My Money นะครับเป็นต้อง My Money ครับเงินมีตรงนี้นะอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงมุมกระโดดของผมเนี่ยนะครับ แล้วเราจะกลับล็อบบี้เขียน LOOBBY นะเหมือนคลิปที่ผมทำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กลับล็อบบี้ได้แล้ว เมื่อกี้เราไปส่วนของ shop วันนี้เราไป VIP กันนะครับPVP ไอสัตว์ไม่ใช่นะครับ ทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับ เรามาดูกันเลย VIP 50 2นะครับ ความสามารถ set time ปรับเวลาได้ VIP เข้าตอนเซิร์ฟเต็มได้นะครับได้เงิน10,000นะครับ50,000นะครับ แม่งกูก็ผิดดีจังเลยนะครับVIP 2คือ VIP บวกนั่นเองนะครับ100 TrueMoney เหมือนเดิมนะครับ แต่จำนวนเงินรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับ รำคาญแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงทีวีก็ขอไปกันด้วยนะครับ พอดีว่าน้องกูดูการ์ตูนนะครับ ทีนี้เมื่อเราไปส่วนของ VIP เสร็จแล้ว เราก็ไป ส่วนของ warp กันนะครับ ไหนว่า warp ไหนว่า warp shop VIP ไปแล้ว มาดู warp นะครับ warp นี่จะ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือ warp มินิเกมนะครับ กิจกรรมนั่นเองเข้าไปเลยนะครับ ก็เขาก็ทำได้สวยนะครับใช้ได้ครับ ลึบเลย เนี่ย เชี่ยแม่งพากูกลับจริงๆใครผ่านได้ ส่งรูปให้ดู ทาง Facebook รับเงิน โอ้โห เยอะมากครับ100,000โอ้โห ถือว่าก็ ใช้ได้นะครับ เรา ทีนี้เรากลับล็อบบี้กันเลย ที่กดตรงสปาหานี่มันก็กดไม่ได้ต้องเขียนล็อบบี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าแอบดูก็ขอไปด้วยนะครับ ผม ไม่ได้คิดจะ ด่านะครับ แต่มันค้างคาใจจริงๆนะครับ เราไปส่วนของ warp เสร็จแล้ว VIP เสร็จแล้ว shop เสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูส่วนของอะไรอีกมีอีกไหมหนอ in off นะครับ info นะ ดูกันเลย เอ้ย กระโดดเอาเปล่าวะ เชี่ย นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย การสร้าง clan เชิญ clan ออก clan ดูผู้เล่นนะครับ ลบ clan เตะคนออกจาก clan อะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าใครจะชอบแต่ผมจะทิ้ง IP ไว้ข้างล่างนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการทำคลิปนะครับ ใน part ต่อๆไปนะครับ ในเรื่องของสกายวอลก็ เดี๋ยวนี้ยังจะไม่ได้ลงนะครับ บ๊ายบายจ้า เนี่ยกดผิด